สวัสดีครับวันนี้ผมก็ซื้อด้ามขันมานะครับ ขนาดสี่หุนนะครับ นี่ครับ ก็ผมจะซื้อมาใช้กับตัวถอดกรองนะครับ ก็ซื้อมาเสียบอย่างนี้นะครับ ก็จะลองถ่ายน้ำมันเครื่องดูนะครับ อย่างนี้ครับ ความยาวก็อันนี้เป็นสิบห้านิ้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่าไม่มียี่ห้อนะครับทุกคน ก็แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ นี่ครับ สิบห้านิ้ว ก็แข็งแรงครับ หนักด้วยนะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ ซื้อมาแค่ถอดกรองออกนะครับ หนึ่งทับสองนะครับ หรือว่าสี่หุนนะครับ พอดีอันนี้มัน มันเป็นขนาดสี่หุนนะครับ ใหญ่มากนะครับ ไม่มีก็เลยต้องซื้อมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ลองไปซื้อมาใช้กันได้นะครับ โอเคครับ